สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เรื่องแซบแอฟชมพู่แต้วเบลล่าใหม่ นางเอกแถวหน้าวีคนี้ต้องพูดถึง รวบตึงวงการบันเทิงชมพู่อารยาแอฟทักษอรเบลล่าราณีแต้วณฐพรใหม่ดาวิกา กับเรื่องแซบในรอบสัปดาห์ที่เหล่านางเอกดังนั้นทำแฟนๆฮือฮาไม่น้อย เกิดอะไรขึ้นบ้างไปส่องพร้อมกัน ส่งท้ายสัปดาห์ความบันเทิง วันนี้คมชัดลึกบันเทิง ขอมัดรวมเรื่องแซบของเหล่านางเอกแถวหน้าเมืองไทย ชมพู่อารยาแอฟทักษอรเบลล่าราณี แต้วณฐพร ใหม่ดาวิกา ที่ถูกพูดถึงกันในรอบสัปดาห์นี้แบบสับๆ เพราะบอกเลยว่าแต่ละคนทำแฟนๆฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว ไปที่คนแรกชมพู่อารยาแม้ตอนนี้ยังไม่เห็นผลงานแสดง แต่ก็ขึ้นชื่อนางเอกแถวหน้าที่สุดปัง หวนคืนพรมแดงเมืองคานในเทศกาลหนังเมืองคาน สุดจึ้งตาแตกจริงๆ โดยเฉพาะชุดเสื้อฟ้าฟูฟ่องอลังเวอร์ และเครื่องเพชรแบรนด์หรูต่างๆ ที่ถูกประโคมให้แม่ชมได้สวมใส่ เรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ แม้จะมีเสียงแตกบ้างก็ตาม แถมล่าสุดยังควงแขนซุปตาหนุ่มแดนมังกรดีกรีสามีแห่งชาติอย่างหยางหยาง ในงานสุด exclusive ให้เห็นอีกด้วย ทำแฟนไทยกรี๊ดไปตามๆกัน ต่อมาที่ใหม่ดาวิกาที่หลังจากแปลงโฉม ย้อมสีผมสีส้มจี๊ดจ๊าด ก็มีงานบินลัดฟ้าร่วมแบรนด์ดังแบบรัวๆ ล่าสุดเดินทางไปร่วมงานแบรนด์แฟชั่น สาย luxury ในคอลเลกชันใหม่ 2024 ณ พระราชวังเคียงบุก กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ พร้อมกับนั่ง front row คู่กับหนุ่มกัฟคณาวุฒิในฐานะที่ทั้งสองคนเป็น Friend of Gucci นั่นเอง งานนี้ก็รวมซุปตาร์ทั่วโลกไม่ต่างกัน ตัดภาพกลับมาเมืองไทยที่ฮือฮายกให้สองนางเอกดังพี่น้องร่วมสถาบันอย่างแอฟทักษอรและแต้วณฐพร เพราะล่าสุดโคจรเชือดเฉือนกันแล้วในงานจอแก้วสุดแซ่บเรื่องแค้น ที่แค่ตัวอย่างออกมาคนก็พูดถึงกันทั่วประเทศกับความร้อนแรงของเรื่องทั้งกรี๊ดทำลายข้าวของสาดวาทะใส่กันแบบครบรส แถมยังได้พระเอกคิวทองดีเจพุฒพุทธิชัย และนายณภัทรมาเสริมทัพความสนุกด้วย จึงน่าจับตาอย่างมาก ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวเบลล่าราณี ที่เรื่องงานบุญไม่พลาดจริงๆ ต้องยกให้เธอ เพราะล่าสุดก็บินไกลไปเมืองเหนือเชียงใหม่ พร้อมครอบครัวและคนใกล้ชิด ร่วมเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวง งานประเพณีใส่ขันดอกบูชา เสาอินทขีฬหรือเสาหลักเมืองเชียงใหม่ ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ซึ่งวัดนี้ครั้งหนึ่งได้เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตพร้อมนำบุญมาฝากแฟนๆ และภาพงามอย่างไทยได้ชื่นชมกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ